สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวันวันนี้เราขึ้นหนังสือปัญญาจารย์นะครับ ปัญญาจารย์บทที่หนึ่งข้อหนึ่งถึงข้อสิบเอ็ดให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ใช้พระเจ้าพระเจ้าตอนนี้ในการสอนเรา เราขอพระองค์พูดกับเราเวลานี้เราอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนครับผมอยากจะเปิดฉบับ King James นะครับ อยากจะเปิดให้เราฟังนะครับแม้ว่าเดี๋ยวเราฟังแล้วนะครับเขาก็ยังอ่านไม่ตรงนักนะครับ ไม่ตรงกับฉบับ King James ทั้งหมดนะครับเราลองมาฟังฉบับนี้กันนะครับ
ปัญญาจารย์บทที่หนึ่ง ทุกอย่างก็อนิจจัง ถ้อยคำของปัญญาจารย์ผู้เป็นเชื้อสายของดาวิด กษัตริย์ในเยรูซาเล็ม ปัญญาจารย์กล่าวว่า อนิจจัง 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 สารพัดอนิจจัง ที่มนุษย์ทำงานตรากตรำกลางแดด เขาได้ประโยชน์อะไรจากงานที่เขาทำนั้น ชาติพันธุ์หนึ่งล่วงไป และอีกชาติพันธุ์หนึ่งก็มา แต่แผ่นดินโลกคงเดิมอยู่เป็นนิจ ดวงอาทิตย์ขึ้นและดวงอาทิตย์ตก แล้วรีบไปถึงที่ซึ่งขึ้นมานั้น ลมพัดไปทางใต้ แล้วเวียนกลับไปทางเหนือ ลมพัดเวียนไปเวียนมา แล้วลมพัดกลับตามทางเวียนของมัน แม่น้ำทั้งหลายไหลไปสู่ทะเล แต่ทะเลก็ไม่เต็ม แม่น้ำไหลไปสู่ที่ใด ก็ไหลไปสู่ที่นั่นอีก สารพัดเหนื่อยกันหมด คนใดๆก็พูดไม่ออก ในตาก็ดูไม่อิ่ม หรือหูก็ฟังไม่เต็ม สิ่งที่เป็นขึ้นแล้ว คือสิ่งที่จะเป็นขึ้นอีก สิ่งที่ทำกันแล้ว คือสิ่งที่จะต้องทำกันอีก และไม่มีสิ่งใดใหม่ภายใต้ดวงอาทิตย์ มีสักสิ่งหนึ่งหรือที่เขาจะพูดได้ว่า ดูสิ สิ่งนี้ใหม่ สิ่งนั้นมีอยู่แล้ว ในสมัยก่อนเราทั้งหลายไม่มีการจดจำถึงสมัยก่อน และไม่มีการจดจำสิ่งหลังๆที่จะเกิดมา ในท่ามกลางบรรดาผู้ที่มาภายหลัง
ครับขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับพระเจ้าพระเจ้าตอนนี้ เราเห็นพระคัมภีร์เราเห็นชื่อเรื่องนะครับอนิจจังแล้วเราก็อาจจะรู้สึกว่าเหมือนปลงได้นะครับผมอยากให้มาดูพระวจนะพระเจ้าในฉบับ สองพันสิบเอ็ด นะครับแล้วเดี๋ยวเราดูฉบับอื่นเทียบไปด้วยนะครับเขาบอกว่าถ้อยคำของปัญญาจารย์นะครับที่เป็นเชื้อสายของดาวิดก็คือลูกของดาวิดซาโลมอนนั่นเองครับปัญญาจารย์กล่าวว่าอนิจจังอนิจจังนะครับคำนี้นะครับเราเองคุ้นเคยกันในศัพท์ทางศาสนาใช่ไหมครับเรามาดูฉบับแปลเข้าใจง่ายเขาใช้คำนี้ครับว่า ช่างไม่เที่ยงครับ อาจารย์พูดว่าทุกสิ่งช่างไม่เที่ยงช่างไม่เที่ยงเอาเสียเลย ไม่เที่ยงจริงๆทุกสิ่งช่างไม่เที่ยงนะครับ นั้นเราเห็นแล้วครับว่าคำว่าอนิจจังแปลออกมาได้ว่ามันไม่เที่ยงนะครับทุกอย่างไม่เที่ยง มนุษย์ได้ประโยชน์อะไรจากการตรากตรำทำงานของเขาซึ่งเขาตรากตรำทำงานอยู่ภายใต้ดวงอาทิตย์นั้น คนรุ่นหนึ่ง จากไปคนอีกรุ่นหนึ่งก็มาครับ พี่น้องเห็นไหมครับคำว่าคนรุ่นหนึ่งเนี่ยนะครับเราจะเห็นเลยนะครับว่ามี ใช้คำว่า คนรุ่นหนึ่งโอเคนี่ อ่า อมตะธรรมใช้คนรุ่นหนึ่งนะครับคนรุ่นหนึ่งเหมือนกันนะครับ ชาติพันธุ์นะครับเมื่อกี้ที่เราฟังใช่ไหมครับ ชั่วอายุหนึ่งนะครับแต่ในคนอ่านเขาพูดถึงชาติพันธุ์เลยนะครับทำให้คิดถึงคนรุ่นใหม่อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่เข้ามาแทนนะครับแต่ทุกอย่างก็ยังเป็นเหมือนโลกยังเป็นเหมือนเดิมนะครับดวงอาทิตย์ขึ้นดวงอาทิตย์ตกไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็ดวงอาทิตย์ก็กระหืดกระหอบ ไปตามที่ซึ่งมานั้นนะครับลมพัดไปทางทิศใต้ แล้วก็เวียนกลับมาทางทิศเหนือนะครับ น้ำไหลไปสู่ทะเลทะเลก็ไม่เต็มนะครับ สารพัดก็เหนื่อยอ่อนกันหมดทุกคนก็พูดไม่ออก หูฟังเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอใจกับสิ่งที่ได้ยิน สิ่งใดที่มีอยู่แล้วก็จะมีขึ้นอีกนะครับ สิ่งที่ทำกันแล้วก็จะต้องทำกันอีกไม่มีสิ่งใดใหม่ภายใต้ดวงอาทิตย์นะครับ ปัญญาจารย์บอกว่าไม่มีอะไรใหม่เลยนะครับต่อไปจะมีทุกอย่างเกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องใหม่ครับเป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วมีสักสิ่งหนึ่งไหมที่จะพูดได้ว่าใหม่นะครับแต่สิ่งนั้นมีอยู่แล้ว ไม่มีใครจดจำถึงคนสมัยก่อนครับและไม่มีการจดจำถึงสมัยหลังที่จะเกิดมา ทุกอย่างรู้สึกเหมือนกับว่ามันไม่มีความหมายอะไรมัน ช่าง ต้อง ปลงนะครับอนิจจังกับมันนะครับ เมื่อเราเห็นสิ่งนี้นะครับเราก็รู้ว่าความ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปัจจุบันครับก็คือสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับการที่มนุษย์ ทำอะไรบางอย่างผิดนะครับและในสุดเขาก็จะวนกลับมาหาพระเจ้าพระเจ้าก็จะช่วยเขาแล้วเขาก็จะกลับไปอีกยังสู่ความผิดอีก แล้วเขาก็จะมาหาพระเจ้า สิ่งเหล่านี้มันอนิจจังครับแต่ว่าแล้วเราจะทำอะไรได้ครับ คุณรู้ไหมครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นอีก แต่บางทีมันอยู่ในชั่วอายุของเราครับ ชั่วอายุของเรากำลังจะเกิดขึ้นแต่ยังไม่เกิดขึ้นนะครับและสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เราต้องทำให้มันเกิดขึ้นเพราะว่าคนรุ่นเก่าจากไปครับอีกคนอีกรุ่นหนึ่งก็มาครับ ขอพระเจ้าช่วยเราครับเราเป็นคนรุ่นที่ไม่ใช่มานั่งรอว่าทุกอย่างอนิจจังแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามนั้นครับแต่เราจะต้องทำสิ่งใหม่ให้เกิดขึ้นมาครับเพราะว่าถ้าเรานั่งอยู่เฉยๆลูปของเราก็จะยาวมากครับก็คือจะไม่มีสิ่งใหม่เกิดขึ้นมา และเราก็จะรอให้คนอีกรุ่นหนึ่งในที่สุด การการหมุนเวียนของโลกก็จะบังคับให้คนเหล่านั้นต้องทำอะไรบางอย่าง พี่น้องรู้ไหมครับว่าถ้าเราดูวงชีวิตของอิสราเอลนะครับในสมัยผู้วินิจฉัย เขาทำผิดบาป แล้วก็เขาก็ถูกพระเจ้าลงโทษ พระเจ้าก็ส่งชาติอื่นมาทำร้าย ทำลายเขา เมื่อเขากลับใจใหม่ได้เขาก็ร้องทูลพระเจ้าครับ และชีวิตเขาก็เป็นอย่างนี้ครับวนเป็นรอบๆครับบางทีอาจจะเป็นรอบร้อยปีครับ แต่ว่าเมื่อถึงเวลาของเราครับคนรุ่นของเรามาถึงแล้วครับเราอาจจะไม่ใช่รุ่นใหม่ครับเราเป็นรุ่นกลางๆแล้วกำลังจะเก่าแล้วนะครับ และเราก็ กลับใจใหม่ครับเราก็เปลี่ยนอะไรบางอย่างที่ไม่จำเป็นต้องให้มันเป็นไปตามนั้นหมดนะครับ และเราก็รีบกลับใจใหม่เราไม่ต้องรอคนเข้ามาทำลายแล้วครับและเราก็ขอให้พระเจ้าช่วยเรา และในที่สุดเราก็สามารถที่จะหลุดพ้นจากวนเวียนที่ปัญญาจารย์บอกนะครับ ก็คือว่าพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกครับอนิจจังอนิจจัง วันนี้ขอพระเจ้าช่วยเราครับถ้าวันนี้คุณสามารถที่จะคิดออกได้ว่าพระเจ้ากำลังตรัสอะไรกับคุณครับ อนิจจังไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามนั้นครับใครจะเป็นคนเปลี่ยนอนาคตของคุณครับ เป็นตัวคุณเองครับถ้าวันนี้คุณ ติดสนิทกับพระเจ้าสัตย์ซื่อ ใช้ชีวิตอย่างที่คุณทุ่มเททำมานะครับ ผลมันจะไม่ต้องรอไปอีกร้อยปีครับมันจะเกิดขึ้นในสมัยของคุณเลยครับคุณจะเห็นสิ่งที่พระเจ้าอวยพรชีวิตของคุณนะครับวันนี้ผมจึงอยากให้เราเห็นคำว่าอนิจจังเป็นเรื่องของพระพรของพระเจ้าที่จะมาถึงคุณครับสำหรับคนอื่นอาจจะอนิจจังครับแต่ว่าคุณที่จะสามารถสลัดแอกเหล่านั้นหลุดไปและคุณจะเห็นได้ว่า แม้ว่า เป็นไปตามพระคัมภีร์บอกครับว่าคนรุ่นหนึ่งก็มาคนอีกรุ่นหนึ่งก็ไปครับแต่ในเมื่อเขายังไม่มานะครับเราจะไปรอทำไมครับให้เขามาเปลี่ยนแปลงลุกขึ้นและทำวันนี้ครับ ทำให้มันออ่างหายไปครับกลายเป็นนิจจังก็ได้ครับหรือว่าจะเป็นให้เหลือคำเดียวก็ได้ครับจังนะครับน่ารักนะครับขอพระเจ้าช่วยแล้วครับหรือเป็นนิดนะครับ ขอพระเจ้าช่วยแล้วนะครับที่เราเองจะเห็นความจริงพระเจ้าพระเจ้านะครับแม้ว่า ปัญญาจารย์จะขึ้นมาแบบว่าเศร้าสร้อยนะครับ อนิจจังนะครับทุกอย่างมีสิ่งที่จะเกิดขึ้น ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะได้ปัญญาจากตรงนี้ครับแล้วก็สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตของเราได้ครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ช่วยในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ เราจะเป็นคนที่เปลี่ยนพระองค์เจ้าค่ะเราจะเปลี่ยนเริ่มจากชีวิตของเราก่อนตัวเราก่อนอะไรที่ไม่ดีพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าช่วยเราเตือนเราและให้เรากลับใจใหม่ ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะมีผลกระทบไปสู่คนอื่นนำคนเหล่านั้นมากลับใจใหม่พระองค์เจ้าค่ะเราไม่ต้องรอทุกข์ลำบากเข้ามาบีบเราเพื่อให้เราจะเข้าหาพระเจ้าแต่วันนี้เราจะเข้าหาพระเจ้าก่อนเราจะใช้สิ่งที่เรามีอยู่ในการแสวงหาติดตามพระองค์และเราเชื่อว่าเราจะได้รับสิ่งดีๆเราจะเป็นคนอีกรุ่นหนึ่งที่สามารถที่จะแก้ไขและก็เปลี่ยนแปลงวงชีวิต ที่ดูเหมือนว่าจะต้องเป็นแบบนั้นไปตลอดแต่ขอพระองค์ทรงโปรดให้มันตัดขาดอยู่ที่ ในชั่วอายุของเราที่เราจะเป็นคนเปลี่ยนแปลงครอบครัวของเราทุกคนที่เรารู้จักเขาจะได้รับสันติสุขได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้าเริ่มต้นจากชีวิตของเราเราจึงอธิษฐานสิ่งเหล่านี้ในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับวันนี้ต้องเปลี่ยนปกนะครับจากดูเศร้าๆนะครับอาจจะเปลี่ยนเป็นอะไรดีครับ เปลี่ยนเป็นรูปแสงไฟแล้วบอกว่าเปลวเทียนให้แสง นะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับแล้วเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ